มาครับ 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 ยำหน่อใส่น้ำปู๋ครับผม ผักกับหน่อยเดียวนะครับ บ่เน้นผักกับเนาะวันนี้นะ <laughs> เน้นเพ่ครับ จิ้นแดงครับ จิ้นแดงครับ ของดีเมืองลำปางเนาะ ของดีเมืองลำปางเนาะ จิ้นแดงครับผม หรือว่าหมูแดงนะครับเนาะ หมูแดดเดียว ป้าหลาดลำปางนะครับเนาะ นี่เป๋นจิ้นแดงครับผม โอ้ ของดีของเด็ดครับ ของโปรดผมสมัยยามน้อยนี่ ทอดกิ๋นต๋อนเจ๊าก่อนไปโรงเรียนนะครับ สมัยก่อนนะ มักขนาดเลยต๋อนนี้นะ นอกจากจิ้นแดงหมูแดงนะครับ เปิ้นก็ยังมีหมูแดดเดียวนะครับเนาะ โอ้ย ขั้นตอนก๋านปรุงง่ายขนาดครับผม เอาไปเข้าเวฟ 3 นาที กิ๋นได้แล้วครับ เหมาะกับคนทำงานนะครับเนาะ หรือว่าปี้น้องอาตี้มีลูกมีหลานนะครับเนาะ เวฟต๋อนเจ๊า เป๋นกับข้าวเจ๊าหื้อลูกหื้อหลานครับผม ง่าย คือ แต่ว่าวันนี้ผมจะทอดเด้อ ตั้งหม้อขาง ใส่น้ำมัน ตั้งไฟหื้อฮ้อนเนาะ จิ้นแดงสักสองตี๋นเนาะ อุ้ย โดนหน้าอย่างกันนี่ <laughs> อ้าว สามตี๋นเนาะ ถ้าจะหื้อง่าย เอาไปเวฟดีกว่าครับเนาะ วันนี้ผมสาธิตแบบทอดเนาะ เพราะว่าผมมักกิ๋นแบบทอดครับ ละอ่อนผมกิ๋นเป๋นแบบทอดนะครับเนาะ สมัยยามน้อยนะฮะ โอ้ ตึงคือครับนี่ ของดีเมืองลำปางนะครับเนาะ จิ้นแดงมีตี้ลำปางตี้เดียวครับ แต่ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเนาะ นี่ฮะ ติดมันก็มีเนาะ แต่ว่าภรรยาผมมักแบบกรอบๆ ครับ เดี๋ยวผมทอดไปสักกำก่อนนะ นี่นะครับ เอาละปี้น้องนะ กรอบๆ สักหน่อยอันนี้ สุดยอด แล้วก็ผมใส่หมูแดดเดียวลงไปทอดเลยนะครับเนาะ โอ้ เถิบใหญ่ขนาดครับปี้น้องนะ ดู ก็เต้าหน้าผมนะกี้นะ เถิบนึ่งนะครับเนาะ <laughs> โอ้ กับยำหน่อ ลำๆ สักกำครับนี่ เดี๋ยวผมขอทอดจิ้นแดงเพิ่มแหมสักหน่อยครับ ตะกี้ภรรยาไปจิ้มผ่อละลำเนาะครับเนาะ เอา หมดถุงเลยนะครับ เอา ของโปรด ของโปรดจิ้นแดงนี่นะ อันนี้ทอดแบบนุ่มๆ บ่เอากรอบแต๊นะครับเนาะ พอละ อันนี้ทอดแบบนุ่มๆ โอ้ แกล้มน้ำมีฟองก็ถ้าจะเข้าท่าเหมือนกั๋นนะครับนี่เนาะ มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิมยำหน่อ กับจิ้นแดง กับหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวป้าหลาดลำปางครับผม มา ก่อนจะไปจิมก็ น้ำก็ได้ครับผม น้ำก๊อกเนาะ เปิดจากหั้นนะครับ <laughs> จักโบกครับผม กิ๋นแลงลำนะครับเนาะ เหมาะ เนี่ย เอามาแอมกั๋นลำหน่อยนี่ อันนี้ติดมัน เหมาะขนาดเลย กุ้ยยำหน่อนะ เหมาะ ใบขิงก็มากับได้นะครับ ถ้าปี้น้องอาบ่สะดวกยำหน่อนะครับ จิ้นแดงกับหมูแดดเดียวนี่นะ เอามากับพริกข่าก็ได้ครับ ป้าหลาดเปิ้นก็มีน้ำพริกข่าตวยเน่อ กิ๋นกับน้ำพริกข่าก็เข้าท่าครับนี่ จิมมาละ <laughs> ดู หอมข่าขนาดเลย เข้าท่าครับ หมูแดดเดียวก็หอมขนาด อันนั้นมันเนี่ยนะครับ ลำดีเนาะ มา จ้ำเนื้อพริกข่าไปนี่ฮะ เผ็ดอะละ พริกข่าก็เอาไปกับจิ้นปิ้งจิ้นย่างได้นะครับเนาะ จิ้นนึ่งสำเหมาะฮะ ติดมัน แตกยัวเลย จิ้นแดงของมักครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ ก็ตึงลำเนาะ พริกข่าเป๋นเผ็ดครับ มา เหมาะ อันนี้หน่อปูเลยนะฮะ หอม ว้าว อันนี้กรอบ จิ้นแดงครับผม เหมาะ หมูแดดเดียวก็คือครับ หมูแดดเดียวนี่นุ่มหอมขนาดเลย ของแกล้มก็ถ้าจะคือ กับข้าวเจ๊า กับข้าวนึ่งอุ่นๆ กับน้ำพริกข่านี่ฮะ เหมาะล้ำ ของโปรดผมตั้งแต่ยามน้อยแล้วครับเนาะ คือ โดยเฉพาะติดมันฮะ เหมาะเกินฮะ